สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาหาสาเหตุกันนะคะว่าทำไมปลูกต้นบอนสีไปแล้วต้นบอนสีถึงไม่โต มีต้นแคะแกนชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งมิ้นก็เคยได้พูดหลายๆ ครั้งแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าในการปลูกบอนสีนั้นก็คือในเรื่องของดินนะคะเพื่อนๆ ซึ่งดินเนี่ยเขาก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยเนาะในการที่จะนำมาใช้ปลูกบอนสี ถ้าดินเนี่ยเขามีความแน่นมากเกินไปนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้รากของเขาเนี่ยไม่เดินนะคะ รากเขาก็หยุดชะงักการเจริญเติบโตเนาะก็คือรากเนี่ยเขาก็จะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆมีหน้าที่สำคัญเนาะในการหาอาหารที่จะไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารากเขาน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะหาอาหารได้เนาะ สาเหตุที่จะตามมานั่นก็คือทำให้ต้นบอนสีของเราชะงักการเจริญเติบโตไม่โตนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของดินที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยบางท่านก็ได้ซื้อดินจากร้านค้ามาโดยที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ซึ่งดินตัวนี้นะคะเขาก็จะไม่ค่อยมีไม่มีคุณภาพมากเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นดินแกบหรือว่าดินที่ไม่มีส่วนผสมอะไรเลยเนี่ยไม่มีสารอาหารนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรานำมาปลูกต้นบอนสีของเรา ก็จะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยไม่โตนะคะ หรือว่าดินบางชนิดเนี่ยเขามีความอุ้มน้ำมากเกินไป ก็จะทำให้บอนสีของเราไม่สามารถระบายน้ำได้ดี สาเหตุที่จะตามมานั่นก็คือรากเน่าโคนเน่าใบเหลืองนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆในการที่ปลูกบอนสีไปแล้วบอนสีไม่โตนั้นนั่นก็คือในเรื่องของน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำในดินเนี่ยเขามีปริมาณที่มากเกินไปไหมหรือว่ามีความชุ่มชื้นมากเกินไปไหมนะคะ ซึ่งบอนสีเนี่ยเขาก็จะชอบความชื้นนะคะเพื่อนๆเขาจะชอบความชื้นแต่ว่าไม่ชอบแฉะเนาะหรือว่าดินของเขาเนี่ยจะมีความเปียกความชื้นอยู่ตลอดเวลาก็จะเป็นผลทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นไม่โตชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ใช้ถาดน้ำรองก้นกระถางอยู่นะคะ ซึ่งจะลองแบบนี้เนาะ เราก็ไม่ควรที่จะรดน้ำเขาทุกวันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำในใต้ก้นกระถางเนี่ยเขาก็จะสามารถดูดซึมไปในใต้ดินได้เองนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะลดเขาเนาะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยเขามีความแฉะมากเกินไปนั่นเองนะถัดมานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นในเรื่องของแสงแดดนะคะซึ่งแสงแดดเนี่ยถ้าเกิดว่าบอนสีที่เขาไม่ได้รับแสงแดดเลยหรือว่าเขาได้รับแสงแดดที่ไม่เพียงพอใบของเขาก็จะซีดจะเหลืองนะคะเพื่อนๆก้านใบที่แตกออกมาใหม่เนี่ยก็จะยืดยาวนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะยืดมาหาแสงแดดนั่นเองนะคะ หรือว่าบอนสีบางชนิดเนี่ยเขาก็จะไม่โตแล้วก็มีต้นที่ทรุดโทรมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือแสงแดดเขาไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะเพื่อนๆบอนสีในกลุ่มของสีแดงเนี่ยเขาจะต้องการแสงแดดมากกว่าบอนสีในกลุ่มสีขาวนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นบอนสีอีเหนาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะได้รับแสงแดดที่ลำไรได้นะคะแต่เป็นพวกบอนสีฮกหลงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆตัวนี้นี่คือเขาจะชอบแสงแดดนะคะถ้าเกิดว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอเนี่ยใบของเขาก็จะเป็นสีแดงสดเลยนะคะเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเขาบอนสีเนี่ยเขาได้รับแสงแดดที่ แรงหรือว่าได้รับแสงแดดมากเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ใบของเขานั้นไหม้ใบเหลืองได้เช่นกันนะคะฉะนั้นแล้วในการเลี้ยงดูบอนสีเนี่ยในการที่จะให้เขาได้รับแสงแดดเพียงพอเนี่ยเราก็ควรจะดูสภาพแวดล้อมด้วยเนาะในการวางต้นบอนสีนะคะถ้าเกิดว่าพื้นที่บริเวณบ้านเราเนี่ยมีแสงแดดทั้งวันเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรที่จะพรางแสงให้เขาโดยการใช้สแลนพรางแสงนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้ 50% หรือว่า 70% ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่มิ้นนำมาแชร์เนาะในการดูแลต้นบอนสีนะคะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเลี้ยงบอนสีไปแล้วก็ไม่โตต้นเขาชะงักการเจริญเติบโตหรือว่าเจริญเติบโตช้านะคะเราก็ควรมาดูสาเหตุจาก4ข้อที่มิ้นได้นำมาแชร์ให้เพื่อนๆเนาะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ